บาทกราบสวัสดีแมววังโปน นี่ นี่คือหัวปลาดุกสดๆเลยนะครับจากร้านขายปลาดุก มันถูกอัดเข้าไปใน รถของเทศบาลคือรถเทศบาลมันจะมีเครื่อง พอเทขยะบนรถแล้วใช่ไหมมันจะอัดเข้าไปผสมรวมกันอยู่นะทั้งขยะพลาสติกทั้งขยะอินทรีย์ต่างๆรวมกันเข้าไปในนั้นพอดีจะบังเอิญไปเจอคนที่เขาใจดีนะครับที่ที่พี่เขา เขายอมเปิดให้แล้วก็คุยออกมาให้ด้วยนะ เกือบเต็มกะละมังผสมปูนนะครับเยอะมากสิบกว่าถุงนะครับ หัวปลาพวกนี้นี่มาจากร้านขายปลาดุกในตัวเมืองนะครับผมเคยไปถามเจ๊เจ้าของร้านขายปลาดุกแล้วว่าวันหนึ่งมันจะมีพวกเศษไส้เศษหัวปลาดุกเยอะไหมเจ๊แกบอกว่า มีเป็นสิบถุงไอ้น้อง ทุกวัน ผมถามเจ๊ว่าเจ๊ขายป่ะเจ๊ไม่ได้ขายเจ๊ทิ้งนะ เจ๊บอกว่าถ้าน้องมาเอาตอน แปดเก้าโมงเนี่ยมาทันรถขนขยะเนี่ยก็เอาไปเลยฟรีๆนั่นไง แต่บังเอิญนะครับว่ามันอยู่ไกลบ้านผม ระยะทางประมาณสามสิบกิโลไปกลับหกสิบกิโลนะครับ ครับนี่คือวัตถุดิบสุดยอดของคนทำปุ๋ยเลยนะครับ แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ทานมังสวิรัติไม่ได้ทานเจเนี่ยนะครับ เนื้อที่ติดหัวปลาดุกมาเยอะมาก ผมยังคิดว่าคนเรามันจะอดตายได้ไงวะก็เมื่อนี่ขยะคุณภาพกินได้เนี่ยมีหลายคนที่ได้ไปก็อาจจะไป ผสมไปหมักนะครับ หัวปลาสามกิโล กากน้ำตาลหนึ่งกิโลน้ำสิบลิตร เปลือกสับปะรด เฉือนสับปะรดใส่หมักทิ้งไว้ สามเดือนห้าเดือนหนึ่งปีนะครับแล้วแต่สูตร หัวเชื้อจุลินทรีย์ก็แล้วแต่จะใส่เข้าไปแต่สำหรับผมผมทำแบบนี้ เมื่อได้หัวปลาอย่างนี้มาเนี่ยนะครับดู เดี๋ยวจะบอกว่าพูดเป็นเรื่องปุ๋ยแต่ไม่เห็นทำให้ดูนี่ ผมจะเก็บใส่ถังแบบนี้นะครับ ตักใส่เข้าไป เก็บใส่ถังทั้งเลือดปลาเนี่ย ของดีนะครับไม่ต้องเททิ้ง ตักใส่เข้าไป นี่ นี่ เดี๋ยวก็ว่าไม่ทำให้ดูอีกนี่ดูนะครับ สมมติว่าตักหมดแล้วเดี๋ยวจะตักอีกทีนะ ผมจะเก็บหัวปลาไว้ในถังแบบนี้โดยที่ ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์เลยนะครับอาศัยแค่ หัวปลากับน้ำเลือดปลาเท่านั้น นะครับและไม่ใช่เอาน้ำเปล่าเติมนะน้ำที่เห็นอยู่นี่เนี่ย เป็นน้ำเนื้อปลาเดิมที่ผมคัดแยกเอากระดูกแยกไปแล้วมันยังใช้ไม่หมด ได้ของใหม่มาก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ วันนี้วันอังคารดูนะครับผมเอาหัวปลาใส่เข้าไปในถังนี้เราจะนับไปดูนะครับ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราจะมาเปิดดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้เวลากี่วันนะครับ ในการละลายเนื้อปลาที่ติดมากับหัวปลาดุกอย่างนี้ วิธีการของผมคือจะปล่อยให้เนื้อปลาละลายออกมาให้หมดก่อน แล้วค่อยแยกเอากระดูกหัวปลากับน้ำเนื้อปลาออกจากกัน แล้วค่อยไปทำขั้นตอนการทำปุ๋ยต่อไป วัตถุดิบแบบนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับมีอยู่ทุกอำเภอ อยู่ที่ว่าเราจะไปแสวงหาหรือเปล่า ถ้าเรามัวนั่งดูคลิป YouTube ของคนอื่นเขามีเขามีฉันไม่มีที่บ้านไม่มีอะไรเลย มันก็จะไม่มีอยู่อย่างนั้นนะครับ บาทกราบสวัสดีแม่เอาวังโปน